ตำขนมจีนลวกกะหล่ำปี มือเนี่ย ถึกใจฝรั่งสงกรานต์ฉันสิจ้างไม่อีกสองหมื่นเขาว่างบ่มื้อวานทักไปถามเขาพลอยกับแฟนอยู่นำกันได้เพราะว่าเขาบ่เคยคิดเล็กคิดน้อยกับเงินน่ะแค่เจ้าของรถแห่แล้วบอกว่าอันอันพี่สาวผมติดตามคุณเจกับพลอยอยู่ใน YouTube จ้าเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่อง PloyJay Story นะคะ อี พี นี้ไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> อันผู้ลังคนฝรั่งเขาเขามาเบิงพี่น้องช่องนี้โกอินเตอร์เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิว่าอันฝรั่งเขามาเบิงอันวิดีโอได้บ่เข้าใจ This video I don't translate sorry sorry ค่ะ sorry แห้งๆค่ะ <laughs> นี่นะคะตำขนมจีนลวกกะหล่ำปีจ้า <laughs> มามาแซ่บๆนำกันบ่เว้าหลายนะคะผักบุ้งแตงกระเจี๊ยบถั่วพลูค่ะและแครอทของฝรั่ง <laughs> มามาแซ่บๆนำกันเมนูยอดฮิตนะคะตอนนี้ตำเอียงตำขนมจีนใส่ผักบุ้งค่ะแล้วก็กะหล่ำกะหล่ำลวกเด้อพี่น้องเฮ้ยพี่น้องบ่เบาหลายควันหลงอัน ขึ้นบ้านใหม่ ควันหลงขึ้นบ้านใหม่มาพี่ทุกคนมามากินข้าวนำกันมีเรื่องเล่าให้ฟังบ่ได้มาเว้ากันโดนเนาะขอกินก่อนนะคะ ถ้าพลอยพูดไม่สุภาพแล้วก็กินไม่น่ารักก็ขออภัยหลายๆค่ะ อร่อย มาค่ะมากินข้าวนำกัน แซ่บ กินคนเดียวดอกหวะ <laughs> พี่น้องเวลาพลอยบ่ได้ translate ในวิดีโอน่ะ ฝรั่งฝรั่งทั้งอันแม่หญิงทั้งผู้ชายน่ะแล้วมาอันคอมเมนต์ว่าฉันฉันอยากฟังเธอหูเรื่องแท้ ฉันเข้ามาเบิ่งเธอน่ะโอ้ยก็ยังว่าช่องนี้โกอินเตอร์แล้วเด้มีฮอดฝรั่งเข้ามาเบิ่ง <laughs> ถั่วพูค่ะ แฟนพลอยแล้วว่าอันจ้างรถแห่มาจากสตึกสองหมื่นเล่นประมาณสี่ชั่วโมงแล้วบอกว่าฉันบ่เสียดายเงินเลยสองหมื่นที่จ่ายไปไม่เสียดายเงินเลยคุณเจบอกเจบอกกับพลอยว่า โอ้ยเต้นเอาจนว่าเต้นจะไง เข้ามาบ้าน <laughs> เต้นจะได้หูซักหูขวมพี่น้องถ้าพี่น้องได้เบิ่งวิดีโอที่พลอยโพสไปนะ ที่คุณเจเต้นน่ะโอ้ยเต้นจังได้หูซักหูขวมพี่น้องคุณเจบอกว่าโอ้ยม่วนแฮง รถแห่ ตอนแรกฝรั่งเขาก็บ่เข้าใจแม่นบ่พี่น้องว่ารถแห่แบบใดฝรั่งนี่เราก็บ่เคยไปนำบ้านเวลาเราเขามีแห่หยังเราก็บ่ได้ไปเนาะ บ่เฮือ เราก็บอกกับพลอยว่า อันรถแห่แบบใดเธออันรถแห่นั่นจ้างพี่น้องเธอบ่ดีกว่าบ่เขามีเครื่องเสียง หน้าพลอยล่ะ อืมเขามีอันเครื่องเขามีเครื่องเสียงของเขาเธอจ้างแบบนั้นบ่ดีกว่าบ่เป็นหยังเธอต้องเสียสองหมื่นแฟนพลอยนี่เราก็ให้เกียรติพลอยอืมแล้วก็ว่าเออบ่เป็นหยังเธอเธออยากนั่นเอาที่แบบเธอสะดวกนะเออแฟนพลอย ตอนแรกก็คัดค้านกันอยู่เด้อืมแต่คัดค้านเว้าบ่ถึงสองคำอืมแฟนก็ เสือ <laughs> อืม พอเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่คนเมา เมาเบิดบ้านหมู่บ้านห้วยหลังบิ๊กซีทั้งวัยหลอกวัยรุ่นแต่บ่มีตีกันนะพี่น้องบ้านบ้านพลอยหมู่บ้านพลอยบ่มีตีกัน งานใดงานนั้นบ่มีตีกันดอก บ่ได้เคยได้ยินเว้า อืม ขอกินก่อนเด้อ บุรีรัมย์ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนแฮงพลอยอั่น เฮ็ดกับข้าวในครัวน่ะถูกใจถูกใจฝรั่งถูกใจแฟนพลอยคักอุ้ย แล้วว่า สงกรานต์ฉันสิจ้างมาอีกสองหมื่นเขาว่างบ่มื้อวานทักไปถามเขา เขาเจ้าอันรถแห่ รถแห่อูดออสตึกโปรโมชั่น แล้วว่าเราบ่ว่างแล้วว่าอันสงกรานต์นี่พอสิเฮ็ดบุญกระดูกเฮ็ดแต่ในครอบครัวเจ้าของดอกว่า เฮ็ดง่ายๆข้าวหม้อแกงหม้อแต่ว่าอันมาอันสิจ้างมาเปิดแฟนพลอยเขาสิจ้างมาเปิด <laughs> จ้างมาเล่น แล้วว่าฉันมักมักพ่ออันพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วมักครั้งแรกนะแล้วว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะพลอยพลอยกับแฟนอยู่นำกันได้เพราะว่าเขาบ่เคยคิดเล็กคิดน้อยกับ เงินนะแค่นี้นะ พลอยก็เป็นคน แบบคือจังแฟน สมัยเฮ็ดงานน่ะ แต่ว่าอันความม่วนเนี่ยถึงใดถึงกันพลอยเป็นคนจังซี่ล่ะพี่น้อง ศีลเสมอกันถึงอยู่ด้วยกันได้เป็นหยังคือว่าจัดแล้วบ่ได้กำไรคืนน่ะรถขึ้นบ้านใหม่พลอยบ่เคยคิดที่จะได้กำไรคืนเด้พี่น้องเพราะว่าพลอยฮู้อยู่แล้วอย่าไปคิดว่าได้กำไรคืน ขาดทุนขาดทุนก็สร้าง เฮาเฮ็ดบุญอืมเฮาเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่พลอยเฮ็ดงานหนักอ่ะขายของออนไลน์นั่งเฮ็ด YouTube เราทำงานเพื่ออะไรเพื่อความสุขเรื่องเฮ็ดบุญพลอยกับแฟนนี่บ่เคยโอ๊ยปิว พลอยบ่เคย ว่า แต่เฮาบ่ได้มานั่งโซว่าเฮาเฮ็ดบุญเท่านั้นเท่านี้มันบ่แม่นพี่น้องมันบ่แม่นมันบ่แม่นแนว อืม เฮ็ดน่ะเฮ็ดบุญอยู่ นั่นแหละอันขึ้นบ้านใหม่เจ้าของนี่ก็จัดเต็มเลยของคุณเจ อืม เฮาเฮ็ดงานมาหนักเฮาต้องตอบสนองความสุขของเฮา ความต้องการของเฮา ผู้ลางคนว่า นั่น คือจัดงานขาดทุนอ้าวพี่น้อง เขาอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะได้กำไรนะ อ้าวพี่น้อง เราจัดงานเราอย่าไปคาดหวังเราว่าเราจะได้กำไรนะเขาเฮ็ดบุญบุญขึ้นบ้านใหม่เพราะบ่ซีเรียส กราบขออภัยหลายๆถ้าพลอยเว้าบ่ถูกใจไผ นะพี่น้องแฟนพลอยอันแล้วก็เว้าแล้วเนาะไผมึงวิดีโอนั้นจบ จัดงานขึ้นบ้านใหม่หมดไปกี่บาทไปดูได้นะคะวิดีโอเดี๋ยวพลอยจะโพสต์นะคะวิดีโอก่อนหน้านี้ดูได้เลยค่ะ <laughs> เบิดบ่หลายดอกพี่น้อง ในหมู่บ้านนี่พี่น้องเบิดบ้านพี่น้องอืมเป็นพี่น้องกันเบิดบ้าน กินน้ำก่อนจังมีแฮง เว้าหลายเดี๋ยวสิแค้นอีกละ แต่ละมื้อพอเฮ็ดงานหนักอีหลีเด้อทุกคนทำคลิปทำคอนเทนต์ตอบแชทลูกค้าใน TikTok น่ะนะถ้าพี่เข้ามาเบิ่งนะคะพลอยขอบคุณหลายๆค่ะอันพี่สาวเจ้าของรถแห่แม่จ้ะเจ้าของรถแห่แล้วบอกว่าอันอันพี่สาวผมติดตาม คุณเจกับพลอยอยู่ใน YouTube อืม แล้วบอกว่าดีใจหลายได้มาเล่นบ้านห้วยแล้วมาเล่นบ้านนั้นพลอยกับให้คุณเจน่ะ กรอบแท้ว่าจากกับมาเล่าสู่กันฟังเนาะอันมาเว้าคิดกินกันเลยได้มาเว้าสู่กันฟัง เรื่องของฝรั่งนี่แหละจ้ะ <laughs> ติดใจเฮ็ดบุญแล้วก็มีความสุขเลยพี่น้องเฮ็ดบุญเสร็จแล้วก็แล้วก็แล้ว จ้ะ บ่มีปัญหา เว้าโดนเดี๋ยวนี้สิบหกนาทีเนี่ยอยู่กันโดนๆเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็ร้อน อันนี้ก็ร้อน พอใส่ผักบุ้งแทนนะคะเพราะว่าไม่มีผักก้านจองคิดอยากผักกันจองบ่มีเนาะว่าสิไปตลาดก็บ่อยากไปนะสั่งแก็บออกมาเดี๋ยวพี่น้องสั่งแก็บจากตลาดตลาดสดมา ทุกมื้อนี่มันง่ายเนาะพี่น้องสั่งแก็บมาก็แล้วเนี่ยสิบบาท สิบบาท บ่อยากออกไปนะมันร้อน ผู้ใดหิวก็มากินน้ำกันเด้อไปเฮ็ดกินเอาเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าลืมกดติดตามพลอยในเด้อพี่น้องอืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เผ็ดขนาดเลย พลอยขอบคุณทุกๆคนนะคะ พี่น้องกินบ่เบิดดอกเอาไว้กินยามบ่าย สู้บ่ไหวมันเผ็ด <laughs> จ้าพี่น้อง อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็ กินข้าวกินหยังนี่แหละพี่น้องเพราะแต่หายเหงาหายหยังไปเนาะ กินบ่เบิด ก็ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง PloyJay Story นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ อัน พออยากอ่านคอมเมนต์กับคอมเมนต์กันมาในเด้อจ้า สวัสดีจ้า <laughs>